นักเรียนทุกคนโรงเรียนมัธยมศิลปะการแสดงหรือ พี เอ ขอต้อนรับครูเป็นครูประจำชั้นของพวกเธอชื่อครูเชอร์แมนผ่านชื่อนามสกุลของใครตอบด้วยคาเมนดีแอส
หนูค่ะเก่งเกินหน้าซ่าเกินร้อย
ซารีนาแคส
ค่ะ
พูดดังหน่อยสิเธอเอกวิชาดราม่าไม่ใช่เหรอ โชโลโมแมสเซนบา
ผมเองครับ
ดีใจนะที่เธอมาเรียนที่นี่ครูเป็นแฟนคลับของคุณพ่อเธอ
ดีใจครับที่ครูอยู่คนละฉากกับผม
นิโคลัสเพียซ่า
ครับ
นี่นี่ผู้จัดการของเธอโทรมาหาครูเรื่องให้เธอไปออดิชั่น ฝากบอกเขาด้วยนะว่าครูไม่ใช่เลขาส่วนตัวของใคร
ขอโทษครับ
ไทโรนแจ็คสัน ไทโรนแจ็คสัน โฮเซ่เวกัส
ผมเองครับ เรียกผมว่าโจเวกัสและเรียกว่าลาสเวกัสผมต้องขอขอบคุณผู้ที่ทำให้ผมเกิดในวงการนายเปเป้กับนางมาเรียเวกัสจากซานฟราน
เอาไว้พูดตอนรับรางวัลออสการ์แล้วกันนะโจ
นายไพโรจน์แจ็คสันครับผมมาถูกที่ใช่ไหมเนี่ย
ถูกที่แต่ผิดเวลา
โอ้ขอโทษนะคุณพี่
ฉันไม่ใช่พี่ฉันเป็นครูประจำชั้นของเธอชื่อครูเชอร์แมน
สาวสวยขนาดนี้เนี่ยครูประจำชั้นไม่น่าเป็นไปได้นะเนี่ย
ไม่ต้องมาทำพูดมากเลยมาสายก็โดนจดชื่อ
แม่งเอ้ย
อย่าพูดคำหยาบ
ไปไหน จะยอมทน จะไปถึงปลายทางคนที่เป็นของฉัน วันที่ไปถึงฝัน จะแสดง ให้โลกได้รู้
นี่ เธอรู้จักสตานิสลาฟสกี้ไหม
สสตาร์เลยนะ
คอนสแตนตินสตานิสลาฟสกี้ ผู้ก่อตั้งคณะละครมอสโกอาร์ตเธียเตอร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอนนั้นน่ะเขากับเพื่อนๆอดอยากลำบากแล้วก็ยากจน แต่พวกเขามีความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่พวกเขาทำ
นี่ท่าทางเธอเอาจริงมากเลยนะ
เอาจริงสิ อยากฉันอยากสร้างความฝัน อยากสรรสร้างสิ่งมหัศจรรย์ และอยากจะเสกเป่ามนต์ให้คนเชื่อมัน เหมือนมันเกิดขึ้นจริง อยากฉันอยากสร้างความฝัน อยากร้อนแรงดังประกายเพลิงจากไฟ อยากจะให้ถ้อยคำทุกคำพูดไป กระทบใจทุกคน อยากจะลงบทละครทุกตอนให้หมด อยากแสดงบท The Lion in Winter Brett และ Harold Pinter Sophocles ยูจีนอนี อยากจะบินไปให้ไกลหวังให้ดังฝัน อยากเป็นอย่างเจสันโรบาร์ตและเดนีโร ลองบท tragic hero อยากจะแสดงต่อหน้าคนดูให้โลกรู้กัน อยากฉันนั้นอยากสร้างฝัน อยากฉันนั้นอยากจะส่งพลังจากใจ ไม่อยากจะเป็นตัวตลกของใคร อะไรถึงความสำคัญ อยากฉันนั้นอยากสร้างฝัน ความฝัน ความฝัน ความฝัน
ฉากรักที่งดงามโดยมีฟังเพลงไวโอลินกับเต้นที่งดงาม ตอนที่รักเราเริ่มประกาศหากเรามั่นใจเริ่มไปด้วยกัน และเรียนรู้ความสัมพันธ์เริ่มจากฉากนั้น บทที่เขียนโดยเรา ทำต้องเล่นฉากรักฉากรัก เรา เล่น
หมายถึง ความลับดำมืดที่ซุกซ่อนอยู่ในจิตใจที่เร้นลับที่สุด ประมาณว่า เวลาสารภาพบาปใช่ไหมครับ
นั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ครูครับ สงสัยว่าผมจะชอบเกมนี้เข้าซะแล้วไม่ไหว เกินใจ มันไม่ไหวต้องได้หนึ่ง ทนไม่ไหวสักที พอพบหญิงเป็นอย่างนี้ ได้ยิน เรื่องที่เธอคอยโชว์ทนไม่ไหวไม่ไม่สักที ไม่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 ไหว มันอยากจะมันอยากจะมันอยากจะ rock and roll
วันพรุ่งนี้ จงออกมา ให้มันพา ความกระจ่างและมาพร้อมความสว่างแตกต่างงดงาม เพราะนั่นคืออนาคต ของฉันและเธอ มาเธอวันพรุ่งนี้ เรารอเธอ เพราะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะเมนผมต้องบอกว่า นี่มันเพราะมาก นี่มันเพราะมากๆเลยจริงๆเพียงแต่ ตรงประโยคที่สองกับประโยคที่สาม ผมว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
อืม เข้าใจแล้ว ลองใหม่นะ มาเธอวันพรุ่งนี้ ดัง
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 ตะวัน ที่ ที่
ที่
ที่ทอแสงทองอร่ามทอขอบฟ้ายามสว่าง
กระจ่างงดงาม
ได้เลย
เพราะนั่นคืออนาคต ของฉันและเธอ มาเธอวันพรุ่งนี้ เรารอเธอ นี่มันบ้าแล้วคาเมน
บ้าที่ไหนก็ฉันดีใจนี่เธอรู้เธอรู้ไหมเราสองคนเหมาะสมกันมากฉันนี่แหละที่วงของเธอต้องการ
ก็ได้นะไหนๆเราก็แต่งเพลงแรกด้วยกันแล้วนี่
เลิศมากฉันมีวงแล้วฉันมีวงแล้ว เอ้ยกี่โมงแล้วอะ แย่แล้วอะฉันต้องไปก่อนนะฉันมีออดิชั่นเราเจอกันนะชิโมโม่
เราเจอกันนะ
ชโลโม เธอเก่งมาก เก่งจริงๆ รักเธอจังเลย
ดี ดีมากจำท่าเต้นกันได้แล้ว คราวนี้ก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องลีลาการเคลื่อนไหวด้วยนะ มันจะต้องนุ่มนวลแต่ว่าร้อนแรงเหมือนไฟกับน้ำแข็ง เธอเข้าใจนะ เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนจ้ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงขึ้นมาชั้นสี่นี่
ได้ทราบว่าคุณเลือกไทโรนกับไอริส เพื่อแสดงเทศกาลละครของปีสามหรือคะ
ใช่ค่ะ เขาสองคนเหมาะมาก
คงต้องขอโทษด้วยนะ ไทโรนคงเต้นร่วมด้วยไม่ได้
อะไรนะ
ไทโรนสอบตกในวิชาภาษาอังกฤษของปีสอง
ไม่ยุติธรรมเลย ไทโรนทำงานหนักมากในคลาสเต้น เขาทุ่มเทมาก และเป็นนักเรียนที่มีศักยภาพมาก ที่ในอนาคตจะเป็น artist ที่แท้จริง
artist ที่อ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย ให้เขาผ่านวิชาสามัญซะก่อนนะคุณแล้วค่อยมาคุยกันถึงเรื่องการเป็นศิลปิน
ไม่ค่ะ จะพูดเดี๋ยวนี้เลย artist คือคนที่พิเศษยิ่งกว่าใคร มีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกับผู้ใดปฏิเสธการแตกต่างไปอาจจะทนไม่ไหว Artist ไม่เหมือนใคร
artist คือคนเป็นประชาชนทั่วไปและมีกติกาที่ต้องเหมือนกับใครๆคิดถูกและชั่วดีมีสมองก็ต้องใช้ artist คนทั่วไป เพราะว่าในละครในแดนซ์ดนตรีพวกเขาควรได้รับโอกาสดี
ได้ฝันไปตามใจที่ใฝ่ฝัน
ได้ฝึกกล่อมเกลาจิตใจ และได้เติบโตต่อไป artist คนสามัญเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เหมือนกับคนอื่นต้องเรียนรู้ไม่สิ้นสุดและอยากโยนให้ตายโน่นต่อไปอย่าได้สูญ artist ก็คน
ขอลาถึงวันศุกร์นะคะ เขาจะมีออดิชั่นสำหรับนักแสดงเรื่อง West Side Story หนูคิดว่าหนูเหมาะกับบทแอนิต้ามาก
ครูไม่อนุญาตครับ ครูยังไม่อยากให้เธอเนี่ยกลายเป็นเป็นตัวตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ เธอยังไม่เหมาะสมกับบทอะไรทั้งสิ้นในตอนนี้เข้าใจไหม
หมายความว่าไงคะ
กฎข้อแรกของการเป็นนักแสดงนะก็คือการรู้จักตัวเองและถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่รู้จักวิธีควบคุมอารมณ์ของตัวเองแบบนี้แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยนะเธอจะกลายเป็นแค่นักแสดงหน้าตาสวยที่ไม่มีใครทนไหว
อ๋อ ครูคิดกับหนูอย่างนี้เหรอ คอยดูนะหนูจะพิสูจน์ให้ดูหนูจะต้องทำให้ได้หนูจะต้องดัง ต่อไปนี้มีสามอย่างเท่านั้นที่ฉันจะสนใจ ฉัน ฉัน แล้วก็ฉัน คอยดูนะอีกไม่นานนี่แหละชื่อฉันจะต้องดัง คอมเมนเอาเลยเอาเลย ชื่อฉันจะต้องอยู่บนป้ายไฟละครบรอดเวย์ป้ายชื่อหนังอะไรก็เพลงทางพยุใครเห็นฉันที่ไหนก็ต้องกรี๊ดดีใจ พวกเขาต้องพูดกันว่านั่นไงล่ะคาเมนไม่ได้อยู่ในหนังไม่ได้อยู่ในโอเปร่าแต่เป็นตัวจริงเลย นั่นคือเธอ มองดูนั่นไงคนนี้ดารา ติดตามไปอยู่ที่ไหนรีบไปหา นั่นหรือคือเธอ ทางโน้นอยู่นั่น หากเธอต้องการเห็นคนวิ่งให้ถูก เธอได้ไลน์ของเธอใน autograph รีบรวมเข้าไป อย่าเขินอย่าอายถอยออกห่างไม่มีอะไรต้องหลีกหนี ฉันสบตากันทีไรมันทำใจไม่ไหว ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกทุกคนทุกคนช่างดีกับฉันเหลือเกินฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงได้หมดแล้วก็ต้องขอบคุณพระเจ้าด้วยที่สร้างฉันมาให้รักขนาดนี้ ฉันมันรักในทุกคน ฉันมันรักในใจ คนมองที่เปิดตา มองที่ผู้คน มองทุกอย่างมันช่างสวยงามแต่ฟ้าฟ้าฟ้า จะมีชีวิตนิรันดร์ฝนมันพลันฟ้าฟ้า เป็นดวงดาราที่มันกล้าคลายจะไปทางใดก็ดัง จะทะยานไปให้ถึงนภา จะไฟฟ้าสวรรค์ จะมีชีวิตนิรันดร์จงจำชื่อฉันไว้ให้ Voy a seguir para siempre. Voy a llegar a volar. El que adentro quiero, siempre estará fiel. Voy a cumplir para siempre.
ฉันมันรักในโห ฉันมันรักในใจ